สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะแม่นะคะจะพามาชมบรรยากาศงานอุ้มพระดำน้ำของจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะปี 2567 นะคะก็คือปีนี้ปีล่าสุดเลยนะคะเข้ามาดูปีที่เท่าไหร่แล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะจะบอกว่าปีนี้นะคะน้องแผ่นดินก็ได้มีโอกาสได้มาเที่ยวงานแบบในโซนของสวนสนุกนะคะก็จะเป็นสวนสนุกต่างจังหวัดนะคะจะเป็นประมาณนี้นะคะจะได้เล่นก็ต่อเมื่อมีงานค่ะทุกคนนี่ค่ะนี่ที่ด้านหน้านะคะที่เห็นก็คือชิงช้าสวรรค์นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะพามาดูกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างเนาะมีเด้งดึงมีที่จ้ำกระโดดอะค่ะมีใครเคยเล่นบ้างคะอันนี้
นะครับหนูไม่เคยเล่น
เดี๋ยว เรามา ติดตามชมกันค่ะว่าน้องแผ่นดิน
แผ่นดินไม่เคยเล่นเลย
<laughs> ติดตามชมกันนะคะว่าในคลิปนะคะว่าน้องแผ่นดิน
มีรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ
เล่นอะไรบ้าง นะคะ
ครับมีรถมอเตอร์ไซค์ด้วย
ใช่แผ่นดินมาแอบกระซิบนะคะว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดู
มันมีรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ
ไหนจะขี่อันไหนจะขี่คันไหน
ค่ะเราไปดูบรรยากาศกันเลย
จะขี่คันไหนเลือกไว้วิ่งไปหาคันนั้นดิเลือกดินี่โอ้นี่คันนี้นินจาจะขี่คันนั้นแล้วแผ่นดินจะขี่คันไหนเนาะ
นี่ จะขี่กันวิบาก
พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ Are you ready? ย่อเลยพ่อย่อลงหน่อย
พร้อมไหมครับ เอาเดี๋ยวรอครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ วันนี้ ก็พาลูกมาเที่ยวงานอุ้มพระดำน้ำครับเป็นพื้นที่ ที่เที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับประเพณีของเพชรบูรณ์
เขาสอนอยู่เขาสอนอยู่ พ่อ save ลูกหน่อยพ่อ แผ่นดินดูข้างหน้าของตัวเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูข้างหน้าดูข้างหน้า อย่าเอาขาลงอย่าเอาขาลง นิดเดียวบิดนิดเดียวลูกบิดนิดเดียวรถคันนี้มันแรงเกินไปวะ เพราะแผ่นดินเลี้ยวสิลูก คอไม่ตรงมั้งพ่อ หมดแล้ว
นี่มันมีคนอ้วก
แผ่นดิน ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย
โอ้โหเราขึ้นสูงแล้วทุกคนเห็นไหมเห็นไหม นะนี่นะนี่นะ นี่เลยนี่เลยโอ้โหเด็ก
อย่าโดนจับก็โตจับดีๆนะ
ๆนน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 น ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
เรียนจับดีๆนะ
ถามความรู้สึกดีไหมดีใจไหมชอบไหม
เย้ครับ
พูดดิ
เย้ครับ
โอเค
เยี่ยมค่ะ
ชอบไหมชอบไหม
เอ้นี่มีกระเทยเหรอ
ชอบไหมชอบไหมความสูงสนุกดีไหม
ชอบ อะไรค่ะสูงเลยเนี่ยอะไรค่ะจะเป็นกระเทย
สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ
แล้วก็จะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เออ
อันนี้เป็นลิงหลอกเจ้าอันนี้เป็นกระเทย
นี่นี่นี่โอ้ย
อันนี้เป็นลิงหลอกเจ้า ขยับไป
นะครับสนามเด็กเล่น
ขยับไป ขยับไปขยับไป นั่งใกล้
อันนี้ก็เป็นงานนะครับพาดำน้ำนะครับพาเด็กๆมา
ๆว้าว งานมุ่งพักเหรอ
เล่นสวนสนุกครับผม
อาป้าสนุกมากเลยอ่ะ
สนุกมากเลยนะครับ
อยากเล่นอีกได้ไหมอ่ะ
มีของเล่นนะครับสนามรถนั่งลงนั่งลงครับนั่งลง
ฮัลโหล
ห้ามยืนนะครับอันตรายครับ แต่เขาไม่แถมให้นั่งลงครับ
ว้าว
โอ้ความสูงครับความสูงความสูง ลงแล้วลงแล้วโอ้โห เด็กๆชอบเลย
เฮ้ยน่ากลัวมากทำแบบนี้
โอ้โหรับได้กี่รอบแล้ว เราได้กี่รอบแล้วเนี่ย 5-6 รอบแล้วมั้ง โอ
6 รอบ้แล้วมั้ง 100 รอบแล้ว
6 รอบแล้ว 6รอบแล้ว
100 รอบแล้วพ่อค้าหาย
ต่อไป
หาพี่ไหนก็
ลุ้นว่าต่อไปรอบสุดท้ายไหม ลุ้นนะลุ้นนะ ลุ้นนะ ต่อไปจะเป็นรอบสุดท้ายไหม
หาพี่ไหน
เอ้ย พ่อค้าต้องใส่เขาปล่อยให้เราเล่นตลอดเลยมั้ง ลุ้นนะลุ้นนะจะเป็นรอบสุดท้ายของเราหรือไม่ เป็นรอบสุดท้ายของเราหรือไม่ หยุดไหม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 
ไม่หยุด
ไม่หยุดอ้าวเขาแถมอีกแล้วแถมอีกแล้วอ้าวรอบที่7แล้วเอารอบที่7แล้ว เอ้ยรอบที่7แล้ว
มันจะลอยรอบแล้วเนี่ยมันหายทุ่มเนี่ยมัน5
เออ
ทุ่มแล้วครับมันลอยรูปแล้ว
ที่ ยังครับ เฮ้ย <laughs> เราค้างแล้วมีคนขึ้นครับ มีคนขึ้นนะครับ อ้าวนี่เลยนี่เลยสนามเด็กเล่น ของเล่นนะครับ นี่เลยครับมุมสูงครับผมมุมสูง ฝั่งโน้นก็เป็น ของเล่นเหมือนกันครับ
ป๊าป๊า
อันนี้แม่แม่ครับผมแม่แม่พ่อพ่อนะครับ แม่พ่อพ่อรออยู่ด้านล่าง ไปแล้วครับไปแล้วครับนี่ครับมุมสูงไปแล้วครับ
วันนี้จะเป็นรอบสุดท้ายไหมเนี่ย
ลุ้นครับลุ้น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 
รถนั้นจะมานั่งได้ต่
ดูนะดูนะจะหลับเฮ้ย หยุดอีกแล้ว
บ้าเอ้ย
หยุดให้คนขึ้นนะครับ หยุดให้คนขึ้น นั่งลงครับนั่งลง
ไอ้แบน
นั่งเฉยๆครับเพื่อความปลอดภัย
วัน ดูข้างหลังดิวันพีช ข้าไปเดินวันพีชข้าไปเดิน
ครับ นี่ครับด้านหลังด้านหลังก็มีของเล่นนะผม นี่เลยนี่เลย ลงแล้วลงแล้วลงแล้วนี่เดี๋ยว
เสียงใครร้องไห้
ลงแล้วลงแล้ว นี่จังหวะลงจังหวะลงจังหวะลง
สุดท้ายของเราไหม
เฮ้ยเราท้ายของเราหรือเปล่านะ ใช่หรือเปล่านะ
ไปจ้า
เฮ้ย โหรอบที่8แล้วอะโอ้ย
ไปทำไมเอก
เอียกเฮ้ย
โอ้ไปเอก
หยุดให้คนขึ้นครับหยุดให้คนขึ้น
น่าจะ
รอบเราเปล่ารอบสุดท้ายเปล่า รอบเราไหมรอบเราไหมลุ้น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  เอียก อ้าว9รอบแล้วครับ เอ้ยผ่านอ้าวเขาแถมให้หรือเปล่าเนี่ยรอบที่10แล้วครับ
เอ้าก็ไม่ติดแล้วเหรอไปดิน ไปดิน
เอาต่อไปรอบที่เท่าไหร่แล้ว รอบที่10อะไร รอบที่อะไรนะครับ11แล้วโอ้โหเขาแถมให้แล้วมั้ง
เฮ้ย
รอบที่12ครับรอบที่12 12แล้ว12แล้ว
What the fuck?